สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lady Fortell นะคะ วันนี้เรามาต่อกันใน part ที่ 7 เราก็ วันนี้เราเป็นวันพ่อมดแล้วนะคะ quest ของเราที่เราจำได้ ก็คือเราต้องรีบวิ่งแจ้นไปหาพ่อ ไม่ใช่พ่อมด ทำไมต้องให้เราเลือกด้วย ไม่อะแป๊บนึงเดี๋ยวไป ขอไปหา Inquisitor ก่อนนะคะ คือ Inquisitor น่ะ เราไปหาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่า Inquisitor อะในสมัยก่อนน่ะ เปรียบเสมือนเป็นผู้ตรวจสอบเกี่ยวกับผู้ที่ทำผิดนะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่านก่อน ผู้ดูแล ฉันรู้สึกว่าเนี่ยอากาศดีนะ มี something like it in มีอะไรอะ มันดีที่จะรู้ว่าเรากำลัง <gasps> เผาแม่มดคนอื่นที่นี่ เรายังคงอะไรเธอ <gasps> ชั่วร้าย แต่ มัน เวลานี้การเผานี้มันควรจะ perfect ที่สุด เราจำเป็นต้อง prove that ไม่ให้มีแม่มดคนไหนหนีไปได้ เราจำเป็นต้องเตรียมการที่นี่ คุณสามารถ aid the Holy Inquisition คืออะไรอะ เราต้องการฟืนสำหรับไฟอบอุ่นที่ดีแล้วก็ many advertising fire as you can get ใบปลิวเหรอ ฉันจะรอคุณ แม่มดไม่ได้ไปที่ไหนเร็วๆนี้ ทุกๆสิ่งจะพร้อม เราจะเผาหล่อน <sighs> ก็เราสามารถยืดเรื่องไปได้นะคะ ก็คือทำหรือไม่ทำ Fire นี่มันคืออะไรอะใบปลิวเหรอ ประกาศเงี้ยเหรอ อะไรไม่รู้อะแล้วก็ฟืนนะคะ ไม่นะ คนนี้คุยได้ปะ ทหารคุยไม่ได้ คือ Inquisitor เนี่ย อารมณ์เหมือนกับว่าเขาจะเป็นผู้ไต่สวนตรวจสอบการกระทำหรือว่าติดตามว่ามีใครที่แบบกระทำอะไรที่มันเป็นการนอกรีตหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เป็นผู้นำศาสนา แต่เป็นคนที่มีหน้าที่ตรวจสอบ แล้วก็ในประวัติศาสตร์อะค่อนข้างมีชื่อเสียงในการทารุณกรรมหรือว่าทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ดีอะค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มีชื่อเสียงในการทารุณกรรมเกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะคะ เราจะทำเอาสกรูออก แล้วก็ <gasps> ทำไมอ่ะ มันมีขั้นตอนการทำเหรอ เอ๊ะ งง นั่นแหละ แล้วก็เอาเลือดออกนะคะ เอาหัวกะโหลกเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาก้อนไขมันออก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ งงอ่ะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาร่างของศพมาไว้บนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราเปอร์เซ็นต์อะ เปอร์เซ็นต์การเน่าของศพก็จะอยู่เท่าเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเดินไปขุดหลุมก่อนนะคะ เราก็ค่อยเดินกลับไปรับศพเขามาฝั่งเนาะ เฮ้ย กดไม่โดน โอเค แล้วก็ flower bed มีหิน2ก้อน ดินอันพีทมอส แล้วก็ดอกไม้สีส้มเนาะ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสีน้ำเงินอีกแล้วเนี่ย เราจะทำทันพระอาทิตย์สีม่วงอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย ต้องทันสิ คราวนี้ต้องทันแล้วนะ ไม่ทันนี่โกรธตัวเองมากเลยนะ ก็คือมันจะลดช้าลงนะคะ แต่ก็ยังลดอยู่ แต่ก็ชะลอ เหมือนจะชะลอไปได้เยอะเลยนะ หรือว่าเมื่อกี้มันใกล้จะ91อยู่แล้ว มันก็เลย ไม่รู้ เขาบอกว่า แต่มาพังอะไรตอนนี้ ขวานมันแบบสนิมเกอะนะคะ ต้องไปรับมีดให้เขา รับคม ให้มาทำอะไรตอนนี้กำลังหน้าสิวหน้าคว้าอย่างนี้ฮะ แม่ ไหนดูสิ โอเค ไอ หินลับมีดเราก็พกไว้ติดตัวดีกว่า จะได้แบบ เผื่อเกิดเหตุ แล้วตอนนั้นเราอยู่ใกล้ blacksmith เราก็จะไปขอยืมของเขามาใช้นะคะ เฮ้ย เห็ด เห็ดจะเกิดที่เดิมเนาะ กับดอกไม้ ฟาร์มของมันไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าเนี่ย อบอบ เอ้ย หายไปหนึ่ง เฮ้ย เราช้าไปอีกแล้วอ่ะ อ้าย ทำตัวเองนะเราเนี่ย เอา อันนี้เก็บ เก็บนะคะ แล้วก็อันนี้เก็บ เก็บอันนึงพอเนาะ เฮ้ย ไม่ดีเลย เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปที่นู่นนะคะ วิ่งไป วิ่งไป เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าเรา ลืมอะไรอีกไหม เราเอา โดมาเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ โอเค เราไปเลย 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 วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ รันค่ะ น้ำผึ้งเราก็ยังเก็บได้ไม่ครบ5นะคะ ก็ค่อยส่ง quest เดี๋ยวเราส่งหัวกะโหลกแล้ว สิ่งที่เราต้องทำแบบเร่งด่วนก็คือ การทำสุสานให้เป็น5นะคะ ไม่งั้นเราจะเข้าโบสถ์ไม่ได้ ขายของก่อน ขายของ ขายของนะคะ โอ้ย เทรด โอ้ วันนี้เรามีของมาให้คุณนะครับ ดีนะที่แบบว่าฮอลาดิเขา ไม่เก่งราคา ขนมปังมันราคา 12 เหรียญนะคะ จำไว้จำไว้ ก็คือเราว่าของก้อนแรกๆ ขนมปังก้อนแรกๆอะ ซื้อกินก็ได้นะ แต่ว่า พอก้อนหลังๆที่มันราคาขึ้นนะคะ เราทำกินเองน่าจะประหยัดกว่าเนาะ ไอ้ เอา เดิน เดี๋ยวค่อยมาคุยด้วย เอา ให้เดี๋ยวมีแอปเปิลให้เก็บนะ มันมีจำลองแบบสุกไม่สุกให้ด้วยนะเนี่ย เอาหัวกะโหลกไป มันก็ ทำความสะอาดไม่ได้แย่นะ แต่กระดูกทุกอันมันอะไรนะ it pays สงบเหรอ คุณมีพรสวรรค์เรื่องอนาโตมีนะ ร่างกายมนุษย์ลึกลับมาก อาจจะมากกว่า ดวงอาทิตย์หรือว่าดวงดาวซะอีก ว้าว ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับมันได้มากหน่อยเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ แล้วก็จิตวิญญาณของเขา และคุณจะค้นหา สิ่งที่หายไปในตัวคุณ ตอนนี้เราเป็น ตอนนี้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอาชญากรรมด้วยกันแล้วนะ <laughs> ทำเรื่องผิดกฎหมายด้วยกันแล้วนะ ดังนั้นมีอะไร อุ้ย ศพมาเร็วมาก มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ต้องการที่เปิด portal เพื่อนฉันบอกว่าอาจจะรู้วิธีเปิด portal ในวิชนิวได้นะ ฉันไม่เคยได้ยินกับมัน อาจจะไม่เคย แต่ก็อย่างน้อย ในช่วงหลายปีมานี้ ในชีวิตอื่นฉันมีเพื่อน ยังไงก็เหอะ คุณคือ ผู้ดูแลสุสาน แล้วก็เขาบ้าคลั่งมากเกี่ยวกับ Portal เขา มีจินตนาการ เขารู้มากเลย เกิดอะไรขึ้นกับ เขาเหรอ เขาหายตัวไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินเรื่องของเขาอีกเลย ฉันพยายามจะค้นหาเขา แต่ว่าไม่มีใครรู้จัก แล้วก็เริ่มที่คุยเกี่ยวกับ เขาเป็น a figment of my จินตนาการ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับฉัน เขาคือเจอรี่ใช่ไหม ฉันไม่รู้เกี่ยวกับชื่อชาของเขานะ เราเคยเรียกเขาว่า Keeper เป็นชื่อเล่นน่ะ เหมือนเป็นชื่อเล่นไปเลย งั้นกับ Portal ล่ะ ฉันคิดว่าเขามีสามารถหาทางที่จะเปิดมันได้นะ บางทีอาจจะเป็นเวทมนต์ ดังนั้นฉันก็จำไม่ค่อยได้ แต่มันควรจะมีไดอารี่ของเขา ก่อนเขาจะหายตัวไป เขาเคยให้กุญแจกับฉัน ว้าว มันเปิด อะไรนะ ประตูโลหะที่ทิศเหนือของชานเซลล่า ที่ไหนสักที่หนึ่งจะมีโน้ตที่มีความสำคัญอยู่ เก็บรักษาไว้อยู่ ทิศเหนือของชั้นใต้ดิน ทำไมคุณไม่ได้รับโน้ตล่ะ โอ้ ฉันพยายามแล้ว แต่ว่ามันเป็นความมีความลับเกี่ยวกับกุญแจนี้ ฉันพยายามหลายเดือนที่จะทำให้มันทำงาน อาจจะในใจของฉันและ Key Open Nothing Anyway แต่งั้นก็เถอะคุณสามารถนำมันไปได้นะ พยายามเรียนรู้ว่ากุญแจทำงานยังไงที่ Study Table ในชานเซล่านะ เมื่อคุณมีไดอารี่ให้นำมาให้ฉัน ฉันจะพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ Portal ให้ ว้าเขาใจดีจัง อ่ะ คุยต่อ คุยต่อ คุยต่อได้ไหม Paper กับฉันมีบ้าง พอที่จะใช้ได้ เป็นประโยชน์กับผู้เริ่มต้นสำหรับวิทยาศาสตร์ ฉันไม่สามารถทนเกี่ยวกับ Charm of University มหาวิทยาลัยได้ มันเป็นเงินเล็กน้อย เล็กน้อยหรือมากก็ไม่รู้ดูก่อน หมึกนะคะ โอ้ 1.5 กระดาษล่ะ กระดาษราคา1เหรียญ ถ้าเราเอาไปซื้อให้กับคนนั้นน่ะ มันก็อาจจะได้ไม่พอนะคะ เราซื้อไป คือที่จริงอะเราว่ามันทำได้แหละ แต่ว่าเราไม่แพงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้อะไรอะ ไอ้แพงมาก เราซื้อเท่านี้ก่อน โอเค ซื้อมาอีกก็ได้ ถ้ามันต้องซื้อก็ ตามนี้ ไอ้ ลอยหล่อมาก เฮ้ยศพเน่าแล้ว เฮ้ย คือเราไม่คาดคิดว่าแบบ เฮ้ย แล้วเราก็ลืมไปเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ศพจะมาวัน เฮ้ย มันมาวันเดียวกันเลยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวก็จะวันอาทิตย์แล้วด้วย อ๋อ ไม่ <laughs> ตอนนี้ เอาอีกละ ทำให้ตัวเองร้อนรนอีกแล้วนะ เอ้า รีบ รีบ รีบเดิน รีบ รีบเดิน <laughs> มีการชะงักด้วย อันนี้ก็ โอ้ย เรา ร้อนใจ อ๋อ ไม่ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่แล้ว อ้าว กรีดร้อง เรา โอ้ย โอ้ย เข้าใจไหมว่าคนมันรีบอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ เรา เอาไขมันออกมาก่อน ไขมันออกมา ไขมัน โอเค แล้วเราก็ อ้าว อย่างนี้แล้วเราค่อยเอากะโหลกออกนะคะ โอเค แล้วเราก็ อ๋อ มันน่าจะมีลำดับขั้นหรือเปล่า ไหนดูสิ สวยงาม เราไงดีเนี่ย ทิ้ง อ่ะ เอาไปด้วย เอาไปด้วยเลย จะทันไหมอ่ะ ไม่เอานะ มัน ไม่ เดี๋ยว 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 Oh my god คือร้องให้เป็นภาษาแล้วอ่ะ โอเค โอเค เร็ว เร็ว เร็วเข้า ไอ้เราไม่อยากจะเสียกะโหลกสักอันหนึ่งเลยนะคะ Please ทันไหม กบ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  อบอบอบ โอ้ยดีใจ อุ๊ยทำไมมันขึ้นมาเป็น 81 ให้เราด้วย โอเค หลังจากนี้นะ เราก็ถึงเวลาสำคัญนะคะ นั่นก็คือ ปรับปรุงสุสาน เฮ้ย เอ้ยมันมีอะไรให้เรากินไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ เดี๋ยว ขุด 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 อันนี้ก่อน เฮ้ย สงสัยเราจะต้องกินผัก เหล่านี้นะคะ โทษค่ะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ได้8 อันนี้ได้5 แล้วก็อันนี้ก็5นะคะ คือแบบมันใช้พลังงานเยอะมากเลยอะทุกคน ในการทำ ป้ายหลุมศพมาค่ะ ทำไปก่อน เนี่ยเห็นไหมมันไม่ทันเนี่ย บีบคั้นหัวใจ เราไปนอนไหม ไปนอนเหรอ เออ เอาไปนอนดีกว่า ไม่ได้ครั้งนี้เราจะไม่ยอมนะคะ เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ เฮ้ย มีเวลาอีกครึ่งวัน รีบๆนอน รีบๆนอน เร็ว เร็วเข้า เร็ว เร็วกว่านี้ โอเคค่ะ วิ่งค่ะ มันสามารถทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย หืม ไป กดอะไร <laughs> กดผิด โอเค แล้วเราก็ นี่นี่นี่หิน หิน จัดการเลย เพื่อนยาก เฮ้ย แล้วก็ อันนี้เร็ว เร็ว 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 โอเค เอาเท่านี้ก่อน เราจะ ทำให้ดีที่สุด จัดไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ย ช่องเต็มนะคะ เรา เอาอันนี้ไปเก็บก่อน คือคนกำลังรีบอยู่ เดี๋ยวนะ เก็บให้หมด เฮ้ย เรากำลังรีบอยู่นะ พอรีบๆก็อย่ามา เฮ้ย ขาดหินอีกก้อนนึง ใช่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรา ไม่ เฮ้ย เรา อะไรอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ ไม่เอา เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ ทุกคนวินาทีระทึก เราจะทำสำเร็จไหม วินาทีระทึก <laughs> โอ๊ย มัน วินาทีระทึกจริง เอ้ย อย่าเพิ่งไป ขอร้องล่ะ เห็นแก่พ่อแก้วแม่แก้วนะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้ รีมูฟ ทันไหมอ่ะ เราไม่ทัน อันนี้ เฮ้ย กินก่อน กิน อุ้ย ไม่ทันแน่เลย เอาอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เอ้ย มัววันก่อนมัวแต่ไปทะเลทลายนะคะ เอ้ย อีกนิดเดียว เดี๋ยว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขอร้องล่ะ please อย่าเพิ่งไป ขอร้อง ขอร้องล่ะ ไม่ ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ไม่ เดี๋ยวนะ เราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาอุตส่าห์รอเราขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ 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 เฮ้ย เราทำอะไรไม่ได้เลย เขาไปแล้ว กรีดร้อง น้ำตาเป็นสายเลือด อีกแล้วนะ เราออกเกมเรามาเล่นใหม่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะเราอัดไปแล้ว แล้วเราก็นอนเซฟไปแล้วรอบหนึ่งด้วย โอ้ยจังหวะบีบคั้น อ้าว ไปก่อนนะ โอ้ my god ไปนอนละ ไม่ได้ก็ สงบจิตสงบใจไว้นะคะ มันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนอย่างนี้ละค่ะ <laughs> กรีดร้อง หมดอยู่นั่นแหละ ไปนอนแล้ว <sighs> โอเค ทุกคนคะ ถ้ายังไง เราขอจบ EP 7 เท่านี้ก่อนนะคะ เรามาต่อกันใหม่ part หน้า EP 8 นะคะ วันนี้ถ้าเกิดชอบหรืออะไรสามารถติชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย